มีเรื่องอยากจะมาพูดเรื่องที่น่าตกใจนะครับก็จะมาพูดเรื่องจ่าเอ็มนี่นะครับนะครับจะมาพูดเรื่องจ่าเอ็มนะครับเพราะว่าตกใจใช้คําว่าตกใจนะครับพฤติการของอดีตสสประเทศกัมพูชาที่มาถูกมือปืนต้องใช้คําว่ามือปืนก่อเหตุจนเสียชีวิต กลางใจเมืองของกรุงเทพมหานครที่บางลําพูตรงจุดนี้วัดบวรผมไปประจำนะฮะมันกล้ามาก่อเหตุได้ไงมือปืนรับจ้างหายเงียบไปนานแล้วนะสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติผมว่าต้องตกใจกันแนะ่ถนนเส้นนี้นะครับ มือปืนเอาสมองอะไรคิดไม่รู้มันกล้ามาก่อเหตุในเมืองอย่างนี้นผมว่าสติสตังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะมือปืนคนนี้จ่าเอ็มเนี่ยะน,นะครับถ้ามือปืนทั่วไปไม่กล้ามาก่อเหตุนะผู้มีที่พนเขายังไม่กล้าก่อเหตุนะนะเหตุที่เกิดในกทมใจกลางเมืองนี่จะเป็นแต่พวก เมาเหล้ายิงกันทะเลาะบอกแว้งกันอะไรกันนี่เป็นมือปืนรับจ้างที่มาก่อเหตุใจกลางเมืองพูดในส่วนเรื่องคดีเดี๋ยวจะพูดนะครับในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องระมัดระวังนะครับต้องกวาดให้หมดนะครับต้องเลื้อฟืน้นชุดปราบปรามมือปืนรับจ้างขึ้นมาใหม่นะครับชุดปราบปรามตอนนี้เหลือแต่ชุดปราบปราม ผู้มีที่พลและมือปืนรับจ้างเนี่ยต้องรวบรวมต้องรวบรวมพวกมือปราบมาอยู่ในชุดปราบปรามือปืนรับจ้างเหมือนสมัยก่อนพอมาเริ่มมาก่อเหตุใจกลางกรุงเทพนะฮะอันนี้ถือว่าร้ายแรงกว่าที่ปราจีนบุรีนะนะครับร้ายแรงกว่าที่ปราจีนบุรีปราจีนบุรีนั่นยัง เหตุที่ทะเลาะบบกแว้งกันแล้วก็ด่ากันอะไรกันโต้เถียงกันบันดาลโทสะหรือจะวางแผนฆ่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้นี่วางแผนมาอย่างดีนะครับโอ้โหน่าตกใจแล้วผมว่าเรื่องนี้ยทางท่านผู้จัดการตำรวจแห่งชาติต้องลงมาดูด้วยนะครับ านพลตำรวจโทสยามผู้การตำรวจนครบาลเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะฮะเก่งอยู่แล้วทั้งสืบนครบาลครับผู้การจอสารวัตรแจ๊ใอ้งานเนี้ยให้ไอ้สารวัตรแจ๊ออกมาแสดงฝีมือเลยเด็กมันจะได้มาฝึกงานคดีใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผู้การอจอกงานเนี้ยเอาเจ้าแจ๊เข้าทีมด้วยเลยนะครับเอาเข้าทีมด้วยเลย ถือว่าเป็นการเปิดสกลาดให้เด็กมันได้มีโอกาสทํางานคดีใหญ่ๆนะครับคดีใหญ่ๆนะเอาเด็กมาฝึกงานเลยสมัยก่อนสืบเหนือเนี่ยมันก็จะระดับสารวัตรระดับร้อยหมวดเองเนั้นเลครับเดี๋ยวผมจะมาพูดว่าทําไมจะต้องให้ท่านผู้การตํารวจแห่งหชาติลงมาควบคุมคดีนะครับจับมือปืนนี่ยไม่ยากครับจับมือปืนไม่ยากมือปืนเซอะเบิ้อย่างนี้นะครับ ผมใช้คําว่ามือปืนเซอร์เบร์นะครับหนึ่งจะไปก่อเหตุยิงเขาขับมอเตอร์ไซค์ไปรอแค่ไม่กี่นาทีใส่หมวกกันน็อกแถมถอดหมวกกันน็อกให้กล้องจรปิดจ,จับภาพได้นะครับเดินข้ามไปก่อเหตุพ่นกระสุนเข้าหลามไปสามนัดโดนไปสองนัดมานะฮะขานจ่อยิง มือปืนเซิฟเวอมือปืนกระจอกใช้ครับว่ามือปืนกระจอกแต่ว่ามันบ้าละหํบ้าละหํบ้าละหําหตรงกล้าไปก่อเหตุกลางเมืองกลางใจกลางเมืองกล้องวงจรปิดก็มีและปกติตรงนั้นเนี่ยก็จะมีจราจรอยู่ตลอดเวลานะตรงตลาดบางลำพูตรงวัดประวรป้อมตำรวจด้วยซ้ำไปนะครับป้อมตำรวจด้วยซ้ำไป มันกล้ามาก่อเหตุคดีนี้จับมือปืนไม่ยากแต่ปัญหาจะเกิดระวังมือปืนสู้แล้วจะต้องวิสามันคดีนี้ต้องไม่วิสามันนะต้องพยายามจะเข้าจับกลุ่มนี้แม้ต้องเอาโล่ไปด้วยมันจะพ่นกระสุนใส่เราเนี่ยก็ต้องพยายามจับเป็นมือปืนให้ได้คดีนี้ต้องพยายามจับเป็นมือปืนให้ได้มือปืนตอนนี้อันตรายกับมือปืนคือหนึ่งผู้บงการเนี่ย ผู้จ้างวานจะต้องตามสังหารมือปืนด้วยเพื่อปิดปากนะครับมือปืนนี่เป็นอดีตทหารเรือนะครับจ่าเอ็มนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงเขารู้หมดแลครับเพราะมันไปยิงเขานี่มันก็รถมอเตอร์ไซค์มันก็ขี่ไปต้งต้อง,ตอ,งอย่างนั้นะหมวกกันน,กน็อกแม่นั่นั่นแถมไปคนเดียวด้วยนะครับผมว่ามือปืนเซอะเฟ้อ ไม่ใช่ฮะส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าฝึกมาหนักเนี่ยบางทีมันเพี้ยนนะมันเพี้ยนนะครับมันเพีย้ยนใจมันถึงครับมา <c oughs> เรื่องนี้นะถ้าตามความเห็นผมนะ <c oughs> คนจ้าง <c oughs> มันจะยากตรงนี้ครับหนึ่งต้องจับเป็นมือปืนให้ได้ ถ้าไปวิสามันปุ๊บนะสังคมจะคอรหาเลยนี่ไนงะผู้บงการอยู่ต่างประเทศเป็นคนใหญ่คนโตนะครับประสานง,งานมาไอตำรวจเป็นขี้ขา้ารับใช้เขาเลยขา่ามือปืนปิดปากนี่กลายเป็นเรื่องอีกต้องระมัดระวังตรงนี้ต้องจับมือปืนให้ได้ไอมือปืนอาจจะปากแข็งแต่ว่าเดี๋ยวก็รับสารภาพตำรวจสอบเดี๋ยวก็รับสารภาพว่าใครใช้จ้างวานนะครับ ไอ้ใช้จ้างวานมาแค่ไอ้คนใช้ให้ไปยิงเนี่ยอาจจะเป็นเจ้านายเก่านะครับเจ้านายเก่าที่อยู่ชายแดนขเขมรสนิทสนมกับคนฝั่งโน้นนะฮะใช้ให้ไปยิงไอ้มือปืนลับนะแต่เหนือไอ้คนที่ใช้มาเนี่ยคือผู้บงการฆ่าเบงบงการฆ่าเนี่ย,ยอันนี้ต้องทำคดีแบบละเอียดก่อนยากทำคดีจับผู้บงการเนี่ยนะครับยาก นะครับยากแต่ถ้าไอ้คนรับงานมาสั่งให้จ่าเอ็มให้มายิงเนี่ยรับสา,าพพ่ารับงานมามีสเตทเมนต์การจ่ายเงินมีพยานรู้เห็นไอ้อย่างนี้ก็อาจจะมีการออกหมายจับข้ามประเทศนะครับอาจจะมีการออกหมายจับข้ามประเทศผมถึงบอกว่าท่านผู้จัดการตำรวจแห่อองชาติท่านตายต้องลงมาดูมาเนี่ยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กก็ได้ชุดสืบสวนต้องเข้าไปแล้วครับต้องข้ามไปประเทศกัมพูชาแล้วไปดูว่าไอ้คนตายเนี่ยอดีตสสที่ตายเนี่ยหลบหนีลี้ภัยไปอยู่ฝรั่งเศสตั้งหลายหลายปีกลับมาบ้านมามีประเด็นทะเลาะเบาแหวงกับใครตัดประเด็นอื่นยังไม่ได้อย่าไปพูดถึงเรื่องการเมืองอย่างเดียว อย่าไปพูดถึงเรื่องการเมืองอย่างเดียวถ้าพูดถึงเรื่องการเมืองเว้ยสงสัยทางโน้นจะสั่งบงการสังหารหรือเปล่าผมโดยส่วนตัวผมยังไม่มองอย่างนั้นถ้าผู้บงการตามที่เขาไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นดาอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศขเขมรจนเขาโกรธกลัวตายหนีไปลีภัยอยู่ฝรั่งเศสโดยอาศัยเมียเป็นชาวฝรั่งเศสจนได้ วีซ่าชาวฝรั่งเศสอย่างเนี้ถ้าเขาจัดการเขาจัดการที่โน่นไม่ดีกว่าเลยพอรถนี่มันมาจากอะไรเสียงเรียบเสียงาลาดนะครับอาจจะมีประเด็นขัดแย้งกันเรื่องอื่นก็ได้อาจจะไม่ได้เรื่องใหญ่อาจจะเรื่องเรื่องอื่นได้นะครับเป็นประเด็นรองนะครับตอนนี้ตำรวจอาจจะมุ่งประเด็นหลักว่า ภรยาเขาให้การว่าไม่มีเรื่องอะไรล่ะนอกจากต่อสู้ทางการเมืองโดนผู้มีอำนาจทางเขมรสั่งวงการฆ่าผมมองวิพากษ์วิจารณ์ในฐานะที่เป็นตำรวจเก่าเป็นนักสืบทำคดีอาชการมาผมยังไม่ตัดประเด็นอื่นทิ้งนะครับแต่ผมจะส่งลูกน้องไปที่เขมรเลยไปถามญาติพี่น้องว่ากลับมาเนี่ยมันกลับมาอยู่กับใครอยู่ที่ไหนอะไรอย่างไรนะครับ มีประเด็นขัดแย้งกับคนอื่นไหมนะครับและไอ้คนที่จะเชื่อมโยงไปถึงผู้บงการได้เนี่ยนะครับผมมองว่าเป็นคนชี้เป้าบนรถนะไอ้คนเนี้ยอยู่บนรถอยู่บนรถคันนั้นครับนะครับเพราะไอ้เมียเนี่ยเมียของคนตาย จองตั๋วแต่ไอ้คนตายเนี่ยมันไม่รู้จะมาไม่มาเป้าหมายยังไม่แน่นอนนะครับเป้าหมายยังไม่แน่นอนไอ้นี่ต้องนั่งด้านหลังนั่งด้านหลังคนตายอะ่ะนั่งในรถคันเดียวกันนะนั่งด้านหลังเนี่ยดูกล้องวงจรปิดในรถก็ได้ใครที่โทรศัพท์เดี๋ยวไอ้ทางนี้มันเก่งอยู่แล้วไอ้ผู้การจอนี่